ไม่ใช่ รูปไม่ใช่ รูปที่ห้าไม่ห้าห้าไม่ใช่ รูปคนไม่ใช่รูปเลข8 ไม่ใช่
สวัสดีค่ะ
เลข5 ไม่ใช่
แมงตับเต่าสิพามาเบิ่งเสาอันที่อันเพิ่นสิสร้างปู่พญานาคเด้อค่ะ
<coughs> เค้กไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่ อย่างนี้นะ แต่แอดอาจจะ
นี่เสาแรกเด้อค่ะนี่เพิ่นเทปูนขึ้นมาแล้วเด้อค่ะนี่
ทำ งูก็ไม่ใช่เอามังกรไม่ใช่เฉลยเลย ยังต้องมีคนคิดถูก
นี่ค่ะสิพาไปเบิ่งเด้อค่ะนี่
มีใครตอบมามั่งรูปเจดีย์รูปฐานรูปสารวัตรรูปเจดีย์รูปพญาครุฑไม่รูประฆะฐานพระรูป
นี่เด้อค่ะ
พระสังฆจายกากบาทไม่ใช่ ทำไมตอบ ต่อหม้อไม่ใช่ เอาใหม่เดี๋ยวขอวางมือถือก่อน หลายรูปพระรูปแท่นพระรูประฆัง ไม่ใช่ แต่ถ้าแอดบอกอีกทีเดียวเนี่ยผมว่าต้องมีคนตอบถูกแล้วเต่าไม่ใช่เรือนไทยก็ไม่ใช่
นี่เด้อค่ะ เพิ่นเทปูน
รถยนต์ถูกต้องครับคุ
แล้วเด้อค่ะนี่
ณอะไรเนี่ยเดี๋ยวบายอมรวันคุณถูกต้อง
นี่ค่ะ
ผมมองเห็นเป็นรูปรถยนต์ชัดมากนะครับ
นี่ค่ะ
แล้วคันใหญ่มากเลย ผมก็เลยไปดู ก็ถ้าใครอยากรู้ตัวเลขนะไปดูใน
ในเสาที่หนึ่งนะคะ
ทะเบียนรถของพระอาจารย์ดีกว่า
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีก
รูปภูเขาพุทธรูปไม่ใช่ฮะรถยนต์เมื่อกี้ชื่ออะไรก็คุณอะไรเนี่ย
อันนี้เด้อค่ะ
คุณบายอมรวันอยู่เมืองไทยหรือเปล่าฮะ
นี่ค่ะ
ถ้าอยู่เมืองไทยเดี๋ยวขอ
อันนี้เป็นเสาที่สองนะคะนี่
เบอร์โทรดีกว่าแล้วก็ลบให้หน่อยนะครับเดี๋ยวขอ
นี่ค่ะ
เบอร์โทรหน่อยขอเบอร์โทรหน่อย
นี่เพิ่นก็เทขึ้นมาให้เสมอกันเด้อค่ะนี่
ขอเบอร์โทรหน่อยครับ
นี่เป็นเสาที่สองนะคะนี่
คุณบายอมรวันอยู่ไหนเนี่ยเดี๋ยวผมให้2องค์เลยฮะมีองค์ที่เป็นทองกับองค์ที่เป็น
นี่ค่ะ
เหรียญเนาะให้2องค์เลยฮะเพราะว่าถือว่าตอบถูกแล้วก็
เทแล้วบัดนี้
ยังตอบเข้ามาอีกไม่เป็นไรเนาะก็ขอองค์เดียวนะเพราะว่า
สิพามาเบิ่งอีก หลุมที่สามเด้อค่ะนี่
ได้มาองค์เดียวจริงๆ
นี่หลุมที่สามเด้อค่ะ นี่ค่ะ
ลบเลยนะฮะลบเลย ลบไปเลย
นี่เป็นหลุมที่สามเด้อค่ะนี่ หลุมที่สาม สิพามาเบิ่งหลุมที่สี่เด้อค่ะ
ทะเบียนรถนะก็รอดูนะทะเบียนรถต้นตูมคันแรกไม่ใช่นะเป็น
นี่ค่ะ
คิดว่าน่าจะเป็นรถไฟ
บรรยากาศงามบ่ค่ะนี่
คิดแล้วหลายๆคนนึกออกแล้วโอเคนะเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวแอดจะเขาเรียกว่า แอดไลน์เข้าไปนะ
นี่หลุมที่สี่เด้อค่ะนี่
ลุงไปเอารถยนต์คันนี้อยู่ไหนครับ
เสาที่สี่ค่ะนี่
รถป้าออน
313โทรถามไม่ไปเบอร์ไปเบอร์
นี่ค่ะ เสาที่สี่ เพิ่นกระเทแล้วแล้วแล้วเด้อค่ะนี่ นี่ค่ะ ขึ้นมา นี่เลยค่ะ อันนี้มองอันผู้รับเหมาเพิ่นอยู่เด้อค่ะนี่เฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินค่ะ นี่บนบรรยากาศบริเวณบ้านปู่เด้อค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เพิ่นก็เอาลุงเพิ่นเอาต้นไม้ออกหมดเด้อค่ะบริเวณนี้ค่ะ นี่ค่ะ ต้นไม้ที่เพิ่นประดับไว้นะคะนี่ เพิ่นเอาออกหมดเด้อค่ะนี่ นี่ สิพามาเบิ่ง บรรยากาศยามแลงข้างๆบ้านปู่เด้อค่ะนี่ สะอาดสะอ้านเด้อค่ะนี่เพิ่นกวาด แม่ที่เพิ่นอยู่อันบริอันที่เพิ่นมาเฝ้าอยู่นี่เด้อค่ะ เพิ่นเฮ็ดความสะอาด เพิ่นสิพามาเบิ่งอีกทางหนึ่งเด้อค่ะ นี่เด้อค่ะ บรรยากาศอันบริเวณบ้านปู่เด้อค่ะนี่ นี่ก็มีตาพ่อตานี่มาตีกลองเด้อค่ะเนี่ย เพิ่นมาตีขอพรนะคะ ขอโชคขอลาภ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อค่ะ แมงตับเต่าก็ขอลงแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณ FC ที่ติดตาม ที่มากดให้ แมงตับเต่า Channel เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ